ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto CRAZE ช่องรถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทย ที่นี่เรานำเสนอรีวิวรถรุ่นใหม่ล่าสุด ฟีเจอร์เด็ดๆ และสเปครถอย่างละเอียดแบบเจาะลึก ก่อนที่เราจะเริ่มรีวิวในวันนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Auto CRAZE และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกคลิปรถใหม่ที่คุณรอคอย Mazda RX-7 ปี สองพันยี่สิบหก การกลับมาของตำนานรถสปอร์ตจากญี่ปุ่น ที่ครั้งนี้ Mazda ได้พัฒนาให้เป็นมากกว่าเพียงแค่ชื่อเสียงเก่า ด้วยการผสมผสานดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะระดับสูง RX-7 รุ่นใหม่นี้ยังคงจิตวิญญาณแบบจินบ้าอิไตที่เชื่อมโยงระหว่างคนกับรถไว้อย่างเหนียวแน่น พร้อมยกระดับความเร้าใจในการขับขี่ไปอีกขั้น ดีไซน์ภายนอกของ RX-7 รุ่นนี้ดูดุดันแต่หรูหราฝากระโปรงหน้ายาวเส้นสายเรียบโค้งแบบแอโรไดนามิก ตัวถังเตี้ยและกว้างไฟหน้าเลดทรงแหลมเสริมด้วยกันชนหน้าที่มีช่องรับลมสไตล์สปอร์ต ล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วแบบน้ำหนักเบาช่วยเติมเต็มความพรีเมียม ในขณะที่ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายเลดเส้นเรียวปลายท่อไอเสียคู่และดิฟฟิวเซอร์หลังที่เน้นความแรง ตัวรถดูทั้งคลาสสิกและล้ำสมัยในเวลาเดียวกัน ห้องโดยสารภายในถูกออกแบบอย่างใส่ใจในทุกรายละเอียด เบาะหนังอัลกันตาร่าสีดำเย็บด้ายแดงให้ความรู้สึกสปอร์ต พวงมาลัยแบบท้ายตัดพร้อมโลโก้ Mazda หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิทัลเต็มระบบ และหน้าจอสัมผัสส่วนกลางรองรับสมาร์ทโฟนแบบไร้สาย เสริมด้วยลำโพง Bose ระบบไฟ ambient light รอบคันและดีไซน์แผงควบคุมที่เรียบหรูทำให้ทุกการขับขี่เต็มไปด้วยอารมณ์แห่งความสปอร์ตและพรีเมียม ขุมพลังของ RX-7 รุ่นใหม่นี้คือไฮไลท์สำคัญมาพร้อมเครื่องยนต์โรตารี่รุ่นใหม่แบบทวินโรเตอร์ ผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าในระบบไฮบริด ให้กำลังรวมประมาณ สี่ร้อย แรงม้า อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำได้ภายใน สี่ วินาที ความเร็วสูงสุดแตะที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ แปด จังหวะแบบใหม่ระบบขับเคลื่อนล้อหลังและในบางตลาดอาจมีเกียร์ธรรมดาให้เลือก ด้านสมรรถนะการขับขี่ RX-7 สองพันยี่สิบหก มาพร้อมน้ำหนักที่สมดุล ห้าสิบต่อ ห้าสิบ ช่วงล่างแบบ Adaptive รองรับการปรับโหมดการขับขี่พวงมาลัยคมแม่นยำตัวรถใช้วัสดุเสริมคาร์บอนไฟเบอร์เพื่อความเบาและแข็งแกร่ง ระบบเบรก Brembo ให้ความมั่นใจทุกครั้งที่ต้องเบรกหนักๆพร้อมเทคโนโลยี Brake by Wire เพิ่มความแม่นยำในการควบคุม เทคโนโลยีความปลอดภัยจัดเต็มทั้งระบบ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน กล้องรอบคัน ระบบตรวจจับจุดบอด และระบบช่วยจอดอัตโนมัติการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบออนไลน์ โอ ที เอ ทำให้รถพร้อมอัปเกรดเสมอและยังสามารถตั้งค่าการตอบสนองของพวงมาลัย ช่วงล่างและคันเร่งตามสไตล์การขับขี่ของแต่ละคนได้อย่างละเอียด Mazda วางตำแหน่ง RX-7 รุ่นใหม่นี้ให้เป็นมากกว่าแค่รถสปอร์ต แต่เป็นสัญลักษณ์ของวิสัยทัศน์ในอนาคต เทคโนโลยีโรตารี่ไฮบริดที่เปิดตัวในรุ่นนี้อาจเป็นแนวทางใหม่ที่ Mazda จะต่อยอดไปยังรุ่นอื่นในอนาคตการผลิตในจำนวนจำกัดและวางขายเฉพาะบางตลาดทั่วโลก ทำให้ RX-7 สองพันยี่สิบหก มีโอกาสสูงที่จะกลายเป็นรถสะสมระดับตำนาน โดยสรุป Mazda RX-7 ปี สองพันยี่สิบหก คือการกลับมาที่สมบูรณ์แบบสวยโหดเร็วฉลาดและแฝงไปด้วยอารมณ์เป็นรถที่ผสมผสานจิตวิญญาณจากอดีตเข้ากับเทคโนโลยีอนาคตได้อย่างลงตัวสำหรับสายขับจริงสายแต่งหรือแม้แต่นักสะสม RX-7 ใหม่คันนี้คือคำตอบที่คุณรอคอย ถ้าคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง AUTO CRAZE เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์รถใหม่สุดมันจากพวกเราในประเทศไทย ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า